เงินดิจิทัลคืบหน้าล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เตรียมเปิดลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ดูก่อนพลาดเงิน ล่าสุดครับมีการพูดถึงความคืบหน้าของเงินดิจิทัลตอนนี้มาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับรมช.คลังเปิดเผยว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้จะเปิดให้ประชาชนและร้านค้าที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ผ่านดิจิทัล wallet อย่างเป็นทางการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อยืนยันตนโดยจะเปิดให้ลงทะเบียนเป็นระยะเวลา สอง เดือน ก็คือเปิดลงทะเบียน สอง เดือนเลย เรียกได้ว่าค่อนข้าง หลายวันอยู่นะครับ หลายเดือน สอง เดือนเลย ก็คือนับจากวันที่ประกาศส่วนกำหนดการกำหนดโอนเงินนั้นจะต้องรอความพร้อมของระบบก่อนจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมในช่วงเช้าเนี่ยนายกรัฐมนตรีจะมีการแถลงข่าวเพื่อเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนในโครงการนี้ นะก็คือแถลงข่าวบอกว่าจะให้ลงทะเบียนรายละเอียดเนี่ยอาจจะแจ้งวันนั้นนะครับอาจจะลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมหรืออาจจะลงทะเบียนเป็น วันไหนก็จะมีการประกาศในวันนั้นหมดเลยครับ รวมถึงการยืนยันตนก็จะมีการประกาศด้วยและก็รายละเอียดทั้งหมด ของโครงการว่าใช้อะไรได้บ้างซื้ออะไรได้บ้างแบบไหนบ้างเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังสรุปไม่แน่ชัดว่า เงินเนี่ยบางบางฝั่งก็บอกว่าซื้อมือถือได้บางฝั่งก็บอกซื้อมือถือไม่ได้หรือการซื้ออย่างอื่นเนี่ย อะไรบ้างที่ซื้อได้อะไรบ้างที่ซื้อไม่ได้จะมีการประกาศหมดในตอนนั้นนะครับ หลังจากนั้นโครงการนี้จะถูกนำเสนอเข้าครม.ก็คือเข้าที่ประชุมของครม.ครับคณะรัฐมนตรีในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ก่อนที่จะนำไปสู่การลงทะเบียนนะครับถ้าเกิดนำเสนอสู่ครม.ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมแล้วผ่านไปด้วยดีครม.มีการเห็นชอบทุกฝ่ายตกลงเห็นชอบกันก็จะมีการอนุมัติ ทำโครงการนะครับในวันนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะนำไปสู่การลงทะเบียนส่วนการลงทะเบียนร้านค้าก็จะเปิดให้ลงหลังจากนี้ซึ่งต้องแยกจากกันเป็นระดับต่อไปครับ ก็ จะมีการเปิดลงทะเบียนของทางฝั่งผู้ใช้ ก็ง่ายๆครับในแอปทางรัฐถ้าเพื่อนๆพี่น้องที่ติดตามแอปทางรัฐที่ผมได้จะทำไปเนี่ย ก็เบื้องต้นคือให้ทำที่ขั้นตอนที่ล่าสุดที่ผมได้บอกก่อนเดี๋ยวไปดูได้เดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้วิธีการนะครับ และในส่วนต่อมาหลังจากคุณทำขั้นตอนนั้นแล้ว ก็เป็นส่วนของร้านค้าครับร้านค้าก็จะต้องทำตามขั้นตอน ต่อจากนั้นต่อไปครับ อย่างไรก็ตามในส่วนการจ่ายเงินยังเป็นไตรมาสที่สี่แต่ยังไม่ระบุวันนะครับไตรมาสที่สี่ก็คือช่วง สามเดือน ก่อนที่จะสิ้นปีนะครับ ก็จะเป็นช่วง ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับช่วงนั้น ตุลาพฤศจิกาธันวาสามเดือนสุดท้ายครับ ของปี ทีนี้เนี่ยพอมีการที่ถึงที่วันที่จะให้อันนี้เนี่ยเดี๋ยวรายละเอียด มันไม่ยากละ เบื้องต้นตอนนี้เราต้องติดตามกันนะครับก็คือ การติดตามวันลงทะเบียน เพื่อที่จะให้ทุกท่านลงทะเบียนได้ทันแล้วก็ได้สิทธิ์กันทุกคนนะครับหากผ่านตามเงื่อนไขที่ เงินดิจิทัลมีการกำหนดเอาไว้ ก็ลงทะเบียนจะเป็นช่วงไตรมาสที่สาม ไตรมาสที่สามก็จะนับตั้งแต่ เดือนกรกฎาคมตอนนี้เลยนะครับกรกฎาคมสิงหากันยา ไตรมาสที่สามก็กรกฎาเนี่ยต้องสรุปให้จบแล้วว่า จะลงทะเบียนวันไหนแน่นะครับเพราะว่าถ้าเขาบอกว่าการลงทะเบียนจะเกิดขึ้นภายในสองเดือนนะครับดังนั้นเนี่ย รัฐจะต้องเปิดให้ลงทะเบียนนะครับแบบ ช้าที่สุดเลยนะครับตามคำพูดที่บอกตอนนี้นะที่ข้อมูลล่าสุด ก็จะต้องมีการเปิดลงทะเบียนครับวันที่ในช่วงอันวันที่เท่าไหร่ยังไม่รู้นะแต่จะต้องมีการเปิดลงทะเบียนแน่ๆครับ คือเดือนสิงหาคมอันเนี้ยเปิดลงทะเบียนแน่ๆสิงหาคม แล้วก็ให้ลงทะเบียนสองเดือนก็คือเดือนทะเบียนลงทะเบียนสิงหาเดือนหนึ่งแล้วก็ลงทะเบียนกันยาเดือนหนึ่งที่อาจจะ เลื่อนเลื่อนเหลื่อมไปนิดหน่อย ก็อันนี้เดี๋ยวต้องดูวันอีกทีนึงนะครับ อาจจะไปเหลื่อมหรือเปล่านะครับแต่ว่าได้ใช้เงินในช่วงเพราะว่าเขากำหนดเนี่ยมันเป็นไตรมาสที่สามกับไตรมาสที่สี่นั้นเนี่ยมันเป็นสามเดือนมันไม่ได้กำหนดเป็นเดือนตรงๆนั้นเนี่ย ภายใน จะต้องมีการเปิดลงทะเบียนแน่ๆครับคือ ก็คือสิงหา เนี่ยกันยาเนี่ยต้องเปิดลงทะเบียนแน่ๆแล้วจะได้ใช้เงินเนี่ยจะเป็นตุลาพฤศจิกาธันวาจะได้ใช้เดือนไหนอันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีครับ ก็คือแบบนี้นี่คือข้อมูลที่มาฝากกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันยังไม่จบนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องของความชัดเจนในการซื้อสินค้าด้วยว่าสินค้าชนิดใดซื้อได้หรือซื้อไม่ได้เช่นกรณีนี้เนี่ยล่าสุดก็คือพูดถึงเรื่องของมือถือใช่ไหมครับ เบื้องต้นสินค้าที่เป็นมือถือและอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่ต้องตัดออกแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในการพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าต้องดูความเหมาะสมที่จะใช้ นะ ซึ่งจะสรุปอีกครั้งในที่ประชุมครับนอกจากนี้ครับคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ยสามารถรวมเงินไปซื้อสินค้าได้เพราะเป็นวัตถุประสงค์ของโครงการ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เพิ่มเติมมาครับ แต่หลักๆแล้วข้อมูลสำคัญก็คือ ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องติดตามต่อไปคืบหน้าต่อไปครับก็คือ หนึ่งคือวันลงทะเบียนลงทะเบียนเมื่อไหร่ นะครับลงทะเบียนเมื่อไหร่ สองคือหลังจากรู้วันลงทะเบียนแล้วจะต้องลงทะเบียนอย่างไรทำอย่างไรที่จะลงทะเบียนนะครับว่า ต้องกดอะไรยืนยันอะไรแบบไหนแต่แน่ๆครับคือจะต้องมีการยืนลงทะเบียนเนี่ยสองแบบ แบบแรกคือการยืนลงทะเบียนยืนยันตนแบบแอปทางรัฐคือในแอปสำหรับคนมีสมาร์ทโฟนถ้าคนไม่มีสมาร์ทโฟนก็ต้องทำบัตรบัตรประชาชนซึ่งบัตรประชาชนจะเป็นรูปแบบไหนอันนี้เนี่ยก็จะต้องรอประกาศ พร้อมกันนะครับตามที่ท่านนายกบอกเลยว่าวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมช่วงเช้านะครับดังนั้นเนี่ยได้ติดตามกันต่อไปในช่วง นั้นนะครับใกล้ๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการอัปเดตความคืบหน้ามาอย่างชัดเจนก็ให้รอฟังจาก ท่านนายก ทีเดียวเลยนะครับก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดทุกอย่างทั้งสิ้น ก็ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็จะพร้อมที่จะ ทำโครงการนะครับนี่คือแผนความคืบหน้าล่าสุดถ้าเป็นไปตามนี้ทุกอย่างก็คือ ยี่สิบสี่จะต้องมีการประกาศแล้ว พอประกาศอะไรทุกอย่างเงื่อนไขต่างๆครบถ้วนวันที่สามสิบเนี่ยจะต้องเข้าคอรอมอและมีการอนุมัตินะครับแล้วถ้าสามสิบกรกฎาคมอนุมัติอะไรเสร็จสิ้นเสร็จ ก็คือในเดือนสิงหาก็อาจจะเปิดลงทะเบียนเลยนะครับหรือถ้ามีการต้องเตรียมตัวเตรียมการอะไรแอปอะไรยังไม่สมบูรณ์อีก อาจจะมีการลงทะเบียนในช่วงปลายปลายสิงหา หรืออาจจะเป็นช่วงต้นกันยานะครับ นะนี่คือผมคาดการณ์จากที่ข้อมูลที่ได้มานะครับแล้วก็คาดว่าจะได้ใช้เงินเนี่ยในช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาเดือนใดเดือนหนึ่ง ถ้าเร็วเลยก็อาจจะได้ใช้ตั้งแต่ตุลาเลยครับ ถ้าช้ากว่านั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นพฤศจิกาหรืออาจจะช้าสุด ก็จะเป็นช่วงธันวาครับนี่คือข้อมูลสำคัญครับที่ทุกท่านต้องทราบกันนั้นเนี่ยนี่คือความคืบหน้า ล่าสุดสำหรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทสำหรับสิ่งที่ทุกท่านจะต้องเตรียมตัวนะครับหลังจากได้รู้เรื่องราวนี้แล้วณเวลานี้เนี่ยเราสามารถเตรียมตัวอะไรได้บ้างเพื่อที่จะให้ ได้เงินตรงนี้ก่อนใครก่อนคนอื่น หนึ่งก็คือคุณต้องทำแอปทางรัฐครับก็ต้องมีแอปพลิเคชันทางรัฐโดยทำการดาวน์โหลดและติดตั้งสแกนอะไรใบหน้าอะไรให้เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตน อะไรให้เสร็จ แล้วก็กดอนุมัติ ที่จะรับเงินโครงการดิจิตอลด้วยนะครับโดยวิธีการเนี่ยผมมีจะทำเอาไว้ให้แล้วหลังวิดีโอนี้ไปดูเลยนะครับรวมทั้งคือไปดูวิธีการลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยเสร็จจากนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปดูคลิปที่พูดถึงว่ากดรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ทำยังไงนะไปดูคลิปนั้นต่อได้นะครับ นี่คือข้อมูลสำคัญ สำหรับช่วงเวลานี้ครับถ้ามีเพิ่มเติมจากนี้อัปเดตเพิ่มเติมอีกจะนำฝากทุกท่านอย่างแน่นอนครับถ้าอยากจะให้พูดเรื่องไหนอยากจะให้แนะนำเรื่องไหนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินดิจิตอลจะมาฝากกันบอกใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้